คาบิบอดีตยอดนักสู้ MMA เผยสาเหตุเพื่อนซีโรนัลโดอยาก ย้ายออกจากยูเวนตุสแล้วกลับมาซบ อกปีศาจแดง ขนาดตอนอยู่ชุดขาวยุคเกรียงไกรยังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยบิ๊กเอียร์ฉะนั้นโดอ้วน จึงเตือนปารีสมียอดแข้งรวมตัวกัน ก็ไม่ได้การันตี แชมเปี้ยนลีก ที่แมนยูดึงผมไปเพราะผมมีสไตล์การเล่นที่ขึ้นเกมอย่างรวดเร็ววิ่งทะลุแนวรับคู่แข่ง ไปกับบอลได้ดีและไม่กลัวที่จะเสียบอลแต่ผมกลับทิ้งแนวทางการเล่นแบบนั้นและเล่น เน้นเอาปลอดภัยมากกว่าที่เคย ลินการ์ดปฏิเสธสัญญา ฉบับใหม่ที่ผีแดงยื่นให้สื่อผู้ดีคาดรอเป็นฟรีเอเย่นต์ปีหน้า แฟนหงส์ถึงกับ ตกใจ ไปที่ตาตุ่ม เมื่อเห็นฟานไดลงไปนั่งกับพื้นแต่โชคดีเจ้าตัว ที่เจ้าตัวไม่เป็นอะไร จากสยามสปอร์ตนะครับ นี่ก็คือข่าวสารล่าสุดนะครับจากวงการกีฬานะครับ ได้กลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับได้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ